สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่กันตรีจะมาอัปเดตแตงร้านนะคะ ที่เราปลูกไว้เนาะ ว่าหลังจากที่เราปลูกไว้ทำค้าง นะคะ แล้วก็ตัดใบออกนะคะ เพื่อให้เป็นลูกเยอะๆเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตว่า มีลูกบางยังนะคะ ตอนนี้เราปลูกได้ประมาณ2 เดือนกว่าๆนะคะเนาะเพื่อนๆเนาะ นะ2 เดือนกว่าๆเดี๋ยวเราจะมาดูลูก แตงร้านกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูนะคะ อ่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูอวดหน่อย โหลูกนี้เพื่อนๆลองมาดู ความใหญ่ของเขานะคะ ความใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะเพื่อนๆลองมาดู นะคะเนาะอันนี้เป็นลูกของ แตงร้านที่เราปลูกไว้นะคะ นะ โอ้ลูกสวยมากเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูอีก โอ้อันนี้ก็ยังไม่เต็มที่นะเพื่อนๆเนาะ ยังไม่เต็มที่เลยลูกน่าจะ ลูกหนึ่งโอ้โหเกือบกิโลเลยนะเพื่อนๆนะลองมาดูนะคะ นะอันนี้แตงร้านหรือแตงค้างนะคะ ถ้าเราไม่ทำค้างให้ ลูกก็จะไม่สวยนะคะ ลูกก็จะไม่สวยเขาต้องขึ้นค้าง ค้างเขาต้องแข็งแรงใหญ่นะคะ นะมีเสา มีอะไรให้เรียบร้อยไม่งั้นก็จะรับน้ำหนักแตงไม่ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูแล้วเราจะมาเก็บแตงร้านกัน มีตรงไหนอีก เดี๋ยวเรามาดูมีอีกไหม นะคะ ตอนนี้เราก็ต้องตัดใบออกนะเพื่อนๆเนาะ เพื่อให้ ติดดอกเยอะๆ เราจะไม่ให้ใบมากนะคะ ถ้าใบมากเนี่ยเดี๋ยว แสงแดดก็จะส่องไม่ทั่วถึงนะคะ จะทำให้แตงของเรา ไม่ค่อยติดลูกนะคะ เราต้องตัดใบออกนะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูที่เราตัดแล้ว มีตรงไหนอีกโอ้โห มีอีกไหมมามีตรงนี้2 ลูกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูโอ้โห ดูโอ้โหอันนี้มีอีกลูกนึง ลูกนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แตงร้านนี่เหมาะสำหรับทำส้มตำนะเพื่อนๆเนาะ ส้มตำแตงเนี่ย ผัดก็ได้จิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะลูกเดียวก็กินทั้งบ้านเลยเพื่อนๆนะ นี่ยังโตไม่เต็มที่นะคะ โตไม่เต็มที่เลยนะคะโอ้นั่นอีกลูกนึงนะคะต้องคอยดู ต้องคอยตัดใบให้โปร่งๆนะเพื่อนๆเนาะ ตัดใบให้โปร่งๆแบบนี้เลย ตัดใบให้โปร่งๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูมีอีกตรงไหนอีก ตัดใบให้โปร่งๆแบบนี้เลย ตัดให้โปร่งตัดให้โปร่ง เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชม ดูสิ เก็บ ถ้าเขาเป็นแล้วเขาจะโตไวมากเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บบ่อยๆโอ้โหนี่อีกลูกนึงเพื่อนๆลองมาดู โอ้มาดูนี่อีกสองลูกนะคะเพื่อนๆลองมาดูลูกสวยมากเลย แตงร้านแตงค้าง ดูนะคะ นี่คู่นี้เลยเพื่อนๆลองมาดู ลูกสวยจริงๆเลย มีตรงไหนลองมาดูนะคะ ต้องพยายามเอาใบออกนะคะเพื่อให้แสงแดด ส่องทั่วถึงนะคะเพื่อนๆเนาะใบมันจะเยอะมากเลยใบคลุมแล้วบางทีเรามองไม่เห็นแตงนะเดี๋ยวก็จะแก่หมด ต้องเอาใบออกนะเพื่อนๆนะคะเนาะ จะทำให้เรามองเห็นแตง นะเดี๋ยวลองมาดูซิอยู่ตรงไหนอีก เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นบ้าง เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมแตงร้าน แตงร้าน มีตรงไหนอีกโอ้โหนี่นะคะเพื่อนๆลองมาดู ยาวเหยียดนี่เลย ทำไว้3ร่องนะคะ แตงร้าน3ร่อง นี่อีก เดี๋ยวเราไปดู อีกมีตรงไหนอีก โอ้นี่อีกลูกนึงมาดูลูกนี้ มาดูลูกนี้นะคะ มาดูลูกนี้มาดู นี่อีกลูกนึงนะคะเพื่อนๆลองมาดูเนี่ยนี่ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่บางลูกก็1 ลูกกิโล นะคะเดี๋ยวเรามาดูที่เราเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูก่อน นี่นะคะ นี่คือแตงนะคะแตงร้านที่เราเก็บ แล้วเราจะจำหน่ายนะคะนะเพื่อนๆลองมาดูว่า ผิวเขาสวยมากเลยนะคะเนาะ ตัดใบออกให้แสงแดดทั่วถึงนะคะแสงแดดส่องทั่วถึงจะทำให้แตงของเราผิวพรรณดี นะคะ กิโลละ20นะคะ เราขายกิโลละ20นะคะ ลูกหนึ่ง ลูกหนึ่งโหลูกนี้นี่น่าจะได้กิโลหนึ่งละนะคะ ลูกนี้กิโลกว่าๆนะเพื่อนๆลองมาดูนะคะ ลูกเดียวกินทั้งบ้านเลย แตงร้านนะคะ ลูกเดียวกินทั้งบ้าน เห็นไหมคะ สวยมากเลย สวยจริงๆนะคะ แตงร้านต้องทำค้างนะคะ เพื่อนๆถึงจะดูดีนะคะ ถ้าเราไม่ทำค้าง สวยมากๆเลยนะคะ ลูกนี้ก็ใหญ่ โอ้หนักลูกนี้ ยังไม่แก่นะคะว่าเพราะว่าพันธุ์เขาจะใหญ่อย่างนี้แหละนะคะ พันธุ์เขาจะใหญ่แบบนี้เลย แตงร้านนะคะ แตงร้านลูกใหญ่ๆมาแล้วค่ะนะคะนี่แตงร้านนะคะ แตงร้านที่เราปลูกนะคะ เพื่อนๆลองมาดู ความใหญ่ของเขานะคะ ผิวพรรณสวยมากเลยนะคะ ถ้าเราไม่ทำค้างให้เขาลูกก็จะไม่สวยแบบนี้นะคะ เพื่อนๆลองมาดูนะ แตงร้านหรือแตงค้างนะคะ บ้านพี่กันตรีเรียกว่าแตงร้านนะคะ แตกต่างจากแตงกวาคือแตงกวาจะเล็กกว่านะคะ เพื่อนๆนะ แต่แตงร้านเนี่ยเขาจะใหญ่กว่า ลูกใหญ่ลูกสวยนะคะ ลูกเดียวกินทั้งบ้านเลย โอ้ยลูกเดียวกินทั้งบ้านเลย แตงร้านสวยมาก แตงร้านสวยมากนะคะ สวยจริงๆเลยไม่ใช่แก่นะคะ ไม่ใช่แก่ลูกเขาจะเป็นอย่างนี้เอง สวยจริงๆเลยนะคะ